มาถึงแล้วครับ ตลาดตั้มสุย ริมทะเล
อีกแล้วค่ะเดินตลาด
ไม่ลอง ครับ นี่ มาเป็น หมูย่างครับ หมูย่างหมูย่าง โอ้ โคนกิมจิ กินปลาหมึกย่างครับ130 บาท ตอนนี้เราอยู่ที่สวน ของตลาดตั้มสุยโอนสตรีทครับ มาซื้ออาหาร กินทานเดินเล่นกัน นกพิราบเยอะมากครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่างแถวไหนครับเนี่ย
หมึกย่างค่ะ อร่อยอร่อยจ้า ที่ตลาดตั้มสุยนะคะ ซื้อแล้วมานั่งกินที่ริมเลคค่ะได้มองวิว <laughs> ไม่รู้ฝนจะตกใส่อีกหรือเปล่ามืดมาหมดเลย
ไกลๆด้านหลังเป็นสะพาน แห่งความรักตั้มสุย
ที่นี่คือสถานีรถไฟสายสีแดงตั้มสุยค่ะ เป็นสถานี ท้ายสุดเลยนะคะ อยู่ที่ท่าเทียบเรือตั้มสุยค่ะ
ที่สถานีรถไฟเจียนถันนะครับ นี่จะเห็นเป็นรูปโลกอยู่นะครับ เป็น ตลาดซื่อหลินอยู่ด้านขวาที่เรามาเมื่อคืนนะครับ โน่นเลยฮะ ตรงนั้นเลยครับตลาดซื่อหลิน ป้ายรถบัสที่นี่เขาจะมีบอกนะครับว่าบัสสายอะไรเนี่ยกำลังจะมาถึงใน อีกกี่นาทีนะครับ ดีนะครับแล้วก็รถบัสที่นี่ต้องโบกมือเรียกนะครับถ้าไม่โบกเรียกเนี่ยไม่จอดนะครับ แล้วก็เวลาลงนี่ต้องกดกริ่งนะครับ ถ้าไม่กดก็ไม่จอดอันนี้เหมือนกับเมืองไทยนะ รถบัสที่นี่มี2ประตูครับเราจะขึ้นประตูหน้าหรือประตูกลางก็ได้แต่ต้องติดบัตรเวลาขึ้นและลงนะครับ เราจะไปรถ203ครับ อีก12นาทีอีก11นาทีครับ203 203กำลังมาครับ203
อันนี้ป่ะ203ใช่ อันนี้แหละพ่อ
203 กำลังมาครับผมโบกมือแล้วครับ มาถึงก็มืดเลยครับ อากาศก็หนาว โอ้ย
ต้นซากุระนะคะ โอ้ย มีแต่ใบสีเขียวเนอะเนี่ย
นี่คือต้นซากุระที่เราหวังว่ามาดูดอกซากุระนะครับ เรานั่งรถมา1ชั่วโมงเพื่อจะมาดูดอกซากุระที่บานสะพรั่งครับ เหลืออยู่2ดอกสุดท้าย
สวยมาก